สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับใหม่นะคะ กับบัญชีภาษีออนไลน์ by อังวลานะคะ ในคืนวันศุกร์แบบนี้ไม่รู้ว่าทุกคนนอนกันหรือยังนะคะวันนี้นะคะใหม่มีหัวข้อ ที่จะมาแชร์ให้ทุกคนนะคะ เกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้นะคะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ของใหม่นะคะ ก็คือตกงานรายได้ลดเราจะบริหารการเงินยังไงดีนะคะ สำหรับเรื่องนี้นะ หลายๆคนในตอนนี้นะคะ ก็อาจจะต้องแบบเหมือนประสบกับ วิกฤตการณ์นะคะ ซึ่งอาจจะบางคนนะคะ ถูกลดวันทำงานเนาะอาจจะลดเหลือแบบ 75% ลด 50% อะไรแบบนี้ ซึ่งพอวันทำงานลดลงอ่ะเราก็ถูกลดเงินลงด้วยถูกไหมคะ ส่วนหนึ่ง หรือว่าบางคนนะคะ ก็ตกงานเลยนะคะ ก็คือมีการแบบเลิกจ้างไปแบบเนี้ย ทีนี้เราจะทำยังไงดีกับตัวค่าใช้จ่ายของเราที่มันยังคงอยู่ คือยังมีค่าใช้จ่ายที่เราใช้อยู่ตามปกติอ่ะ มันยังคงอยู่เท่าเดิมในขณะที่รายได้เราลดลงอ่ะ ใหม่จะขอแบบ แชร์ไอเดียนี้ให้ทุกคนได้นำไปใช้ประโยชน์กันนะคะ เริ่มต้นจากที่ใหม่อยากจะให้ทุกคนนะแบ่งเป็น2ฝั่งแบบนี้ก่อนนะ ฝั่งแรกนะ ในสถานการณ์ปัจจุบันนะ ฝั่งแรกนี้คือรายได้นะ และอันนี้คือค่าใช้จ่ายนะคะ ในสถานการณ์ที่เหตุการณ์ปกติเลยเนี่ย รายได้ของเรานะคะ มันจะสูงกว่าค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคะหรือไม่ก็อย่างแย่เลยอ่ะ ก็อาจจะเท่ากันเนาะ แบบนี้นะคะ เรายังไม่พูดถึงที่มันต่ำกว่านะ อันนี้เราเอาแบบสถานการณ์ปกติก่อนนะ ทีเนี้ย ณวันนี้เนี่ยมันไม่เป็นแบบนี้ละ มันกลายเป็นว่ารายได้เราอะลดลงเนาะ รายได้เราลดลง จากที่เรามีงานประจำอยู่ไม่มีแล้ว หรือรายได้ลดเนาะ แต่ค่าใช้จ่ายฝั่งเนี้ยยังสูงกว่าอยู่เนี่ย มันยังสูงกว่ากันอยู่นะ เราจะทำยังไงดี คุยง่ายๆเลยอะนะคะ ก็คือเราต้องลดฝั่งนี้ลง นั่นคือลดค่าใช้จ่ายลง เพิ่มรายได้ขึ้น ไม่พูดแบบนี้หลายคนคิดในใจเลยว่าแค่นี้ใครๆอ่ะก็ตอบได้ใช่ไหมคะ มันดูพูดง่ายแต่ทำยากอ่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่ามันทำได้ยังไงบ้าง ใหม่ขอเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้คือค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ ที่เราคุยกันตะกี้นี้ ในฝั่งของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะ จริงๆแล้วอ่ะ ใหม่อ่ะอยากจะให้เราอ่ะนะคะ แบ่งเป็น2ประเภทนะ ในตอนนี้สถานการณ์แบบนี้ที่เราตกงานหรือรายได้ลดลงนะ ให้เราแบ่งค่าใช้จ่ายออกเป็น2ประเภท นั่นคือ 1 ค่าใช้จ่ายจำเป็น ค่าใช้จ่ายจำเป็นเนี่ยนะคะ มันคืออะไรบ้างล่ะ ค่าใช้จ่ายจำเป็นคือถ้าเกิดเราไม่ใช้มันอะ ไม่มีชีวิตอยู่เลยแบบไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อะ อย่างเช่นอะไรค่าอาหาร เนาะค่านมลูกค่ายารักษาโรคค่าใช้จ่ายแบบของพ่อแม่ที่แบบจะต้องซื้อยาอะไรแบบเนี้ย ค่าใช้จ่ายจำเป็นคือค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นจะต้องใช้ถ้าไม่มีมันอะเราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างลำบากเอาแบบนี้ นะคะ ซึ่งในส่วนของค่าใช้จ่ายจำเป็นเนี่ยก็ เราลองลิสต์ออกมาว่ามันมีอะไรบ้างเขียนออกมานะคะโดยความอยู่บนความซื่อสัตย์ต่อตัวเองก่อนนะ แล้วทีนี้2คือ ค่าใช้จ่ายที่เลื่อนได้นะคะค่าใช้จ่ายที่เลื่อนได้คือเป็นยังไงคือค่าใช้จ่ายที่เหมือนกับว่าถ้าเรายังไม่ใช้มันอะเรายังมีชีวิตอยู่ได้อะมันก็ตรงข้ามกับไอ้ตัวค่าใช้จ่ายจำเป็นตะกี้ใช่ไหม แต่ว่าทีเนี้ยในการที่เราเลื่อนมันอะมันก็อาจจะทำให้เราแบบเสียเครดิตนะจากที่แบบอย่างหนี้ที่เรามีแล้วเราไม่จ่ายเราเลื่อนเขาโดยที่เราไม่บอกเราไม่จ่ายอะ อันนี้ทำให้เราเสียเครดิตได้ใหม่จะไม่แนะนำให้เราทำแบบนั้นนะค่าใช้จ่ายที่เลื่อนได้ของเราอันเนี้ยเราจะต้องทำยังไงได้บ้างนะคะมาดูกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะ ค่าใช้จ่ายที่เลื่อนได้ตัวอย่างแรกก็คืออย่างเช่นนะคะค่างวดบ้านค่างวดรถ ค่าบัตรเครดิตนะ3อันนี้นะงวดบ้านงวดรถค่าบัตรเครดิตนะอันนี้เนี่ย เราเนี่ย ในสถานการณ์ตอนนี้เราอาจจะจ่ายไม่ไหวด้วยความที่แบบหนี้สินเรามันคือค่าใช้จ่ายที่มันเป็นหนี้สินเนี่ยมันสูงกว่ารายได้ที่เรามีใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะให้เรานะคะหาทางที่คุยกับทางเจ้าหนี้ค่ะ เราลองไปคุยกับเจ้าหนี้เลยนะคะว่าตอนนี้เรามีปัญหาอยู่ในเรื่องของสภาพของการเงินของเราจากที่เราแบบเคยมีรายได้เท่านี้เนี่ยตอนนี้เรารายได้ลดลงละแล้วเราเนี่ยหรือว่าเราตกงานแล้วนะคะ แบบนี้เราจะสามารถทำยังไงได้บ้างนะคะแบบอย่างเช่นการผ่อนผันการจ่ายได้ไหมหรือจ่ายเงินลดลงไปได้ไหมแบบนี้ ถ้าเจ้าหนี้เห็นด้วยเห็นพ้องต้องกันปุ๊บมีการทำสัญญาหรืออะไรแบบ ใหม่แล้วแบบลดตัวภาระของเราอันนี้ลงนะมันก็จะทำให้เรามีเงินสดเก็บไว้ในมือนะคะณตอนนี้ เอาไว้ใช้ในช่วงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ2นะคะเมื่อกี้เนาะเป็นงวดบ้านงวดรถละ2เนี่ยก็จะเป็นพวก ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถยนต์ ถามก่อนเลยนะตอนนี้นะ work from home ใช่ไหมคะทุกคนไม่ work from home เรารายได้ลดเราก็คือเหมือนแบบ ตกงานอยู่บ้าน เนี่ยรถยนต์ที่ปกติแล้วเนี่ยเราทำงานประจำเนาะจะต้องไปทำงานที่บริษัททุกวันเลยทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ละรถยนต์จอดอยู่ที่บ้านจอดอยู่นิ่งๆเลย ความเสี่ยงเนี่ยมันเยอะไหมคะที่จะไปชน เราลองถามตัวเองดูก่อนนะว่าเราลองประเมินความเสี่ยงก่อน ว่าแบบ มันรถยนต์เนี่ย เราจอดไว้ในบ้านมีความเสี่ยงที่ อาจไปถูกชน หรือขับชนคนอื่นได้ไหมอะไรแบบเนี้ยถ้าเราประเมินความเสี่ยงแล้วว่าเฮ้ยความเสี่ยงมันต่ำมากเลยรถเรานะจอดไว้อย่างเงี้ยแต่เราแค่แบบ บางทีแค่ซื้อกับข้าวใกล้ๆตรงนี้เองอ่ะมันนิดหน่อยเองอ่ะแล้วเราก็อยู่แต่บ้านอย่างเดียวนะอันนี้นะคะ ใหม่อ่ะจะแนะนำว่าถ้าเราประเมินความเสี่ยงแล้วแล้วเราก็ใช้มันน้อยมากเลยเนี่ยตัวประกันภัยรถยนต์ชั้น1ที่เราทำเพิ่มนะคะแบบสมัครใจเนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถที่จะเลื่อนออกไปก่อนได้ไหมเราลองพิจารณาดูนะคะในข้อนี้เนี่ยใหม่ไม่อยากจะให้ทุกคนนะคะเข้าใจว่าใหม่อะให้เราแบกรับความเสี่ยงตรงนั้นนะแต่อันเนี้ยคลิปนี้ของใหม่นะมาในจุดที่เราไม่มีเงินไม่มีรายได้รายได้เราลดเราตกงานนะเพราะฉะนั้นน่ะเงินที่เรามีอยู่ในมือเนี่ยในการที่จะไปจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยรถยนต์ซึ่งเราสามารถที่จะยอมรับมันได้ว่ามันเสี่ยงน้อยมาก กับการที่แบบเหมือนเราจะต้องเอาเงินก้อนนั้นมาดำรงชีวิตอยู่ก่อนมันอาจจะสำคัญกว่านะคะอันนี้ขอให้ทุกคนนะคะคิด บนเบสของตัวเองนะใหม่ยังไม่แนะนำนะว่าเราควรที่จะเลื่อนหรือเปล่าแต่ให้พิจารณาแต่ถ้าอย่างแบบอย่างใหม่เองอย่างเงี้ย ใหม่อะดูใช่ไหมรถยนต์เนาะอย่างใหม่เนี่ยใหม่ work from home ตลอดเลยแล้วที่บ้านเนี่ยใหม่กับสามีนะคะอยู่กัน2คนมีรถ2คันใช่ไหมคะซึ่งปัจจุบันเนี้ยรถเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เลยจอดอยู่กับที่มาเนี่ยเป็นประมาณแบบ หลายเดือนมากแล้วอะค่ะใช้ก็แค่คันเดียวตอนไปซื้อกับข้าวเท่านั้นเองอะนอกนั้นก็คือ work from home ทำอยู่บ้านเพราะฉะนั้นน่ะ รถยนต์คันหนึ่งของใหม่ใหม่อาจจะยังไม่ต่อประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่เสี่ยงเลยอะมันจอดอยู่บ้านไม่รู้จะต่อแบบให้เราเสียค่าใช้จ่ายทำไมเรายังต้องเซฟตรงนี้เอาไว้เพื่อที่จะเก็บเงินเอาไว้เป็นเงินสำรองก่อนอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้จุดหนึ่งนะคะจริงๆรถยนต์มีค่าใช้จ่ายอีกนะอย่างเช่นค่าเช็คระยะ อันนี้คือแบบเหมือน ถ้าใหม่พูดถึงค่าเช็คระยะนะคะเราก็จะบอกให้ทุกคนแบบ เลื่อนการจ่ายค่าเช็คระยะรถยนต์ไปหลายคนอาจจะปี๊ดขึ้นมาในใจว่าเฮ้ยไม่ได้นะแบบคอรักรถไงว่าแบบ จะต้องเอารถเข้าศูนย์เพื่อเช็คระยะรถก่อนนะอันนี้ ต้องบอกก่อนว่าเราต้องลองชั่งใจดูนะคะว่ามันเลื่อนได้ไหมเหมือนกันเนาะค่าเช็คระยะรถยนต์เนี่ยถ้าเกิดรถยนต์ไม่ค่อยได้ใช้เลยเราพอจะเลื่อนมันได้ไหม จริงๆไหมมีให้อีกตัวอย่างหนึ่งคือตัวอย่างที่3เป็นพวกค่าเบี้ยประกันชีวิตของเราหรือประกันสุขภาพ เบี้ยประกันอันนี้นะหมายจะบอกว่าสำคัญ เราส่งมาอาจจะส่งมานานละตั้งแต่ในอดีตอะแบบหลายปีแล้วล่ะมาจนถึงปีนี้มาเจอวิกฤตละ ทีนี้มาคิดว่ามันเลื่อนได้หรือเปล่า เราอะคือใหม่แนะนำให้เราอะยังจ่ายมันเมนเทนมันให้มันยังคงไปได้เหมือนเดิมนะคะไม่งั้นอะในอดีตที่เราเคยจ่ายมามันก็จะถูกแบบหายไปหมดเลยเพราะว่าเราอะมาหยุดการจ่ายเบี้ยเนาะแต่ทีนี้มันเลื่อนได้ยังไง คือจริงๆนะเบี้ยประกันชีวิตเบี้ยประกันสุขภาพมันจะมีช่วงเวลาหลังจาก deadline อะค่ะที่เขาบอกว่าเราต้องจ่ายภายในวันนี้มันยังสามารถ late ได้อีกประมาณ1เดือน อันนี้นะก็คือมันสามารถเลื่อนไปได้อีกเดือนนึง นะคะลองคุยกับทาง บริษัทประกันภัยหรือว่าตัวแทนประกันชีวิตปรึกษาเขาเรื่องนี้ดูก็ได้นะคะว่าแบบจ่ายช้าไปอีก1เดือนได้ไหม อันนี้ถือว่าเลื่อนออกไป1เดือนใช่ไหมคะ ทีนี้พอถึง1เดือนแล้ว ทำไงต่อดีอะ เราอาจจะมี อย่างแบบบัตรเครดิตของเราที่บัตรเครดิตที่มันมีตัวโปรโมชั่นอย่างเช่นพวกแบบ 0% 3 เดือนอะไรแบบเนี้ย ใหม่มีอยู่นะมีหลายแบงค์นะคะลองไปเช็คดูนะคะในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะมันก็จะมีพวกอย่างเงี้ยบัตรเครดิตแบบนี้นะเราก็จะใช้ตัวเนี้ย จ่ายสำหรับตัวเบี้ยประกันภัยเบี้ยประกันชีวิตที่เราเลื่อนมาแล้วเนี่ย1เดือนเนี่ยอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปแบ่งจ่ายอีกเป็น3เดือนเงี้ย 0% 3 เดือนนี่คือเป็นค่าใช้จ่ายจำเป็นแต่เรายังคง maintain มันได้ต่อไปแบบนี้นะคะ แต่มันเลื่อนได้ไงพอมันเลื่อนได้ในช่วงระยะเวลาเนี้ย เราก็ maintain ชีวิตตัวเองไว้ก่อนเก็บเงินสดเอาไว้สำรองก่อนนะ อันเนี้ยฝั่งค่าใช้จ่ายจบไปแล้วนะคะ ทีเนี้ย เรามาดูกันว่าแล้วฝั่งของรายได้ฝั่งของรายได้นะ รายได้เนี่ยลดลงก่อนอื่นเลยอ่ะตกงานเนี่ย แจ้งทางประกันสังคมหรือยัง ไปลงทะเบียนผู้ว่างงานแล้วยังนะคะ และที่สำคัญเลยอ่ะอย่าลืมสมัครงานใหม่ ตัวตรงสมัครงานใหม่เนี่ยหลายคนต้องคิดแล้วว่าโอ้โหเศรษฐกิจขนาดนี้เนาะจะสมัครงานใหม่แล้วใครจะรับเงี้ยแบบทุกที่ปิดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคใหม่ก็รู้เรื่องนี้พอกันเลยค่ะคือเราสมัครงานใหม่เพื่อที่ว่าเราอ่ะจะไม่ทิ้งโอกาสให้มันแบบ หายไปในช่วงนี้ไม่เป็นไรเราสมัครแล้วก็เราก็ทิ้งไว้แจ้งประกันสังคมทิ้งไว้ลงทะเบียนผู้ว่างงานทิ้งไว้นะคะเพื่อที่อะไรอ่ะแบบมันมีอะไรมันจะได้เข้ามาหาเราได้ระหว่างนั้นนะแล้วทีนี้ ณตอนที่เรากำลังรองาน เราไม่ต้องรอจนกว่าจะมีงานเข้ามาแล้วเราถึงจะหารายได้ได้นะ ในช่วงที่เรากำลังรองานเนี่ย เราจะต้องหารายได้เพิ่มนะ หารายได้เพิ่มเนี่ยจำได้ใช่ไหมคะ โอเค หารายได้เพิ่มขึ้นมาให้ได้ โอเค หารายได้เพิ่มขึ้นมาให้ได้เนี่ย ทำยังไงได้บ้างล่ะ ก็จะมีข้อแรกเลยเนี่ย ถามตัวเองว่าเรามีอะไรบ้าง เรามีอะไรบ้างนี้คือ อย่างเช่นนะคะ ในช่วงที่เรากำลังเฟื่องฟู ก่อนหน้านี้ที่แบบมีรายได้เงี้ย ซื้อเสื้อผ้าไว้เยอะเลย เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า นาฬิกา เครื่องประดับ ทุกสิ่งอย่างที่มีอยู่อะ ณ ตอนเนี้ยมันไม่ได้ใช้ แล้วอาจจะยังมีแบบ เฮ้ย แบบเสื้อผ้าที่มันยังดี ยังรูปแบบไม่ค่อยได้ใส่มันอะ มันยังสภาพดีอยู่เงี้ย เราสามารถเอาออกมาหารายได้ได้ไหมนะ อยากเอามาไลฟ์ขายได้หรือเปล่าเนี่ย ไลฟ์ขายหน้าเพจเนี่ยนะ บางทีนะคะ มันก็อาจจะเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆ ให้เราพอได้ซื้อกับข้าวในแต่ละวันได้นะ ในเรื่องนี้ หรือไม่นะ เรามีอะไรอีก บางคนนะคะ มีของสะสม มีของสะสมบางอย่างเนี่ย ที่เป็นที่ต้องการของตลาดอะ เขาสามารถที่จะเอาออกมานำมาขายในช่วงนี้ได้ไหม เพื่อที่จะหารายได้ก่อน ให้แบบพอมีเงินสดเนาะ ทีนี้เรามีอะไรบ้างนะคะ ลองลิสต์ออกมา ข้อแรกนะนี้ ข้อที่2คือเราทำอะไรได้บ้าง ถามว่าเราทำอะไรได้บ้างคะ ในช่วงที่เราทำงานประจำอะ เราไม่เคยแสดงความสามารถอื่นๆออกมาเลยว่าจริงๆแล้วอะเราทำอะไรได้มากกว่านั้นมาก ปกติตอนทำงานประจำเราก็ทำงานที่เราได้รับมอบหมายใช่ไหมคะ แต่ณเวลาเนี้ยเราลองมาคิดดูค่ะว่าจริงๆอะเฮ้ยเราชอบทำอาหาร ชอบทำขนมมากเลย เราหลงไหลในเรื่องของการออกกำลังกายมากๆ เราชอบทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ชอบทำอาหารดีๆอะไรแบบเนี้ย เราสามารถที่จะทำอาหารขายได้หรือเปล่านะคะ อันนี้คือเป็นรายได้อีกนะทุกคน เพราะว่าอะไร ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่บ้านทำอาหารกินเองบางทีก็เบื่อเนาะ เหนื่อย แบบถ้าเกิดมีคนที่แบบทำอาหารมาส่งที่บ้านเนี่ย มีแบบเมนูให้เลือก หรือว่าเรามีความสามารถอะไรที่จะทำอาหารบางอย่างที่แบบมันอร่อยแปลกใหม่อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ delivery ถึงบ้านน่ะ อันนี้ก็อาจจะทำให้เรามีรายได้เพิ่มได้ถูกไหมคะ แล้วเราทำอะไรได้อีกบ้างล่ะ ทำอะไรได้บ้างอย่างเช่น เราอาจจะมีความสามารถในการ สอนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเรามีความรู้ตอนที่เราอะทำงานประจำหรือความรู้ติดตัวที่โอ้โหอยู่ในสายเลือดเลยเรื่องนี้ เรารู้เป็นอย่างดี หรือเรามีแบบความสามารถในการฟังคนอื่นอะไรแบบนี้ยุคนี้นะทุกคน จะเห็นว่าหลายๆคนเนาะออกมาพูดออกมาบ่นออกมาแบบ คือฟังข่าวหรืออะไรแบบนี้มากมายอ่ะหลายคนนะคะก็อาจจะแบบ อยากระบายอ่ะบางคนอยู่ในอารมณ์ที่หดหู่อะไรแบบเนี้ย มันอาจจะทำให้อาชีพของคนที่ สามารถที่จะฟังคนอื่นรับฟังอะค่ะรับฟังแบบปัญหาของคนอื่นอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดมาเป็นอาชีพก็ได้นะ เราทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ยหมายว่ามันมีอีกหลายๆเรื่องเลยนะนอกจากที่เรื่องที่ใหม่ยกตัวอย่างมานะคะลองไป list ออกมาดูนะคะทุกคนแล้วทุกคนจะเห็นว่า เราเป็นได้มากกว่าที่เราเป็นที่เราเคยเป็นมาอีกอะนะคะทีเนี้ย สุดท้ายนะคะใหม่อยากจะฝากเอาไว้ ถึงแม้นะคะว่าเราอะจะมีรายได้น้อยลงแค่ไหนก็ตาม ให้เรายังคงมีการออมเงินไว้สำหรับใช้ฉุกเฉินอยู่ในส่วนหนึ่งเนี่ยจะต้องมีเงินออมไว้ใช้ฉุกเฉินนะคะเพื่อเป็นเงินสดสำรอง ยิ่งรายได้น้อยยิ่งจะต้องออมเอาไว้นะคะขอให้แบบ จำเอาไว้เลยนะคะว่าเราจะต้องมีในส่วนนี้นะคะแล้วก็ฝากเอาไว้นะคะว่าเราเนี่ยลองจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของเราดูแล้วเราเขียนเองอย่างซื่อสัตย์เลยเดี๋ยวเราอาจจะเห็นก็ได้นะคะว่าค่าใช้จ่ายที่เราบอกว่ามันจำเป็นแต่จริงๆบางรายการมันอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราแบบเซฟในส่วนนั้นได้ค่ะโอเคค่ะในวันนี้นะคะคลิปของใหม่นะมาก็เพื่อที่จะ ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังสู้อยู่นะคะแล้วก็ เป็นทางออกเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อที่จะจุดกำลังใจให้กับทุกคนได้นะคะค่ะสำหรับ วันนี้นะคะใหม่ก็ขอไปก่อนนะคะหากคลิปนี้ของใหม่มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ